การเลือกตั้ง14พฤษภาคมที่ผ่านมาทั้งพลังประชารัฐและก็รวมไทยสร้างชาติต้องบอกว่าพลาดเป้าพ่ายแพ้ในศึกเลือกตั้งคําถามคือลุงตู่ลุงป้อมพลเอกประวิตย์พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไปยังไงต่อและไม่ถามอยู่ในหลังเสือแลวไม่ถามอีกปอนึงเลยเหรอปอนั้นก็ประกาศปอปอกปอกะสามปอนี้จะยังไงต่อเพราะอยู่ในอํานาจมาปีครปีต้องบอกว่าลงจากอำนาจลงยังไงที่ปอปอกเนี่ยเลิกเล่นการเมืองอยู่แล้ว อประกาศตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะแต่ต้องบอกว่าสองปอนี่ยังไม่รู้สองปอตอนนี้ใช้คําถามนี้ใช้ประโยคนี้แหละแพ้แต่ยังไม่ยอมตอนนี้อารมณ์แบบนี้ลุงลุงตู่ฝั่งคุณอะยอมยังยังยังทำไมถึงบอกว่าลุงตู่ยังไม่ยอมไม่ยอมยก็ถ้าคนยอมเนี่ยต้องประกาศผมแพ้แล้วแล้วก็แสดงความแสดงความดีดีฝั่งนู้นด้วยนะขอให้อะไรนะฝั่งนั้นเนี่ยที่ชนะนําพาประเทศต่อ เออนะทุตอนนี้เรายังไม่ได้ยินคำนี้ยังยังไม่ได้ยินและก็มีตัวแปรเยอะไงครับฟังนู้นล่ะฟังลุงป้อมยอมยังยังครับยังยังรออยู่ครับครับลุงป้อมยังรอลูกฟุกใช่ไหมรอรอและรอครับอืมคนเป็นสไนเปอร์เนี่ยต้องรอครับซ่มอยู่งั้นแล้วนี่มาอย่างไงเนี่ยโคตร้ออะไร เพราะที่บอกนี้ว่าลุงตู่ก็ยังไม่ย่อยังไม่พูดเนี่ยก็คือว่าตอนประชุมพักรวมไทยสร้างชาติเมื่อ22สภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับครับบอกพูดกับลูกพักเหรอพูดกับลูกพักแล้วลูกพักทุกคนมีพลังครับและรอเช่นเดียวกันมันมีลุงตู่บอกว่าเราต้องนิ่งทุกคนเนี่ยตอนนี้ได้มาแสดงความยินดีเสร็จก็บอกทุกเราต้องนิ่งครับปล่อยให้เขาไปจัดตั้งรัฐบาลของเขาครับนะฮะ เดี๋ยวก็เป็นโอกาสของเราเองอขาคิดว่ายังยังมีโอกาสส้มจะลูกบอลจะหลุมหรือใส่เท้าทุกคนในรวมไทยสร้างชาติก็ประเมินบอกว่ายังมีโอกาสหรือว่าฝ่ายเนี้ยฝ่ายควมำนาาเก่าเนี้ยยังมีโอกาสกลับมาเป็นไปตีความแบบนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเป็นโอกาสของเราเองหมายถึงเลือกตั้งครั้งหน้ามึงไม่รู้าหลังเสือของสามปอตอนนี้ท่าทีหลังอากนี้เขาเป็นยังไงก็บอกว่าปอสองปอนุพงศ์ปอป๊อกเนี่ยนะยุติการเมือง อันนี้ประกาศตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งลงอย่างชัดเจนลงอย่างชัดเจนไม่ว<ะ>่าเวลาประกาศแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่เป็นจําเลยเลยอเดี๋ยวก็ว่ากันแล้วก็ลงแล้วเสือจะกัดไหมอ่าอ่าปอหนึ่งเป็นไงโอ้ตอนนี้ปอหนึ่งยังตึงตรึงอยู่ที่ป่าลอยต่อและบ้านนายพลเนี่ยขนาดขนาดมีคนเนี่ยไปบอกว่าลงุงยอมเธอเพื่อ โอกาสจะได้เข้าร่วมรัฐบาลลุงว่ายังไม่ยอมมันจะยอมยังไงล่ะพี่ช้างในการเลือกตั้งรอบที่แล้วเนี่ยผมกับพี่วีพี่ช้างพบลุงป้อมหลายละลอกสัญญาณหนึ่งที่ลุงป้อมยืนยันคือมั่นใจครับว่าจะทําการเมืองหลังจากนี้ไปเพื่อประชาชนแล้วก็ลุงตู่ล่ะลุงตู่น้องเล็กอระยุทธรอจังหวะวางมือครับรอจังหวะวางมือไหมยังรอจังหวะครับ รอจังหวะรอจังหวะแล้วอ่านเกมข้างหน้าคิดว่าจะเป็นยังไงบอกว่ารอจังหวะวางมือแปลว่าถ้าไปต่อไม่ได้ก็คงต้องวางทัตอนนี้อย่างน้อยก็สองปอแหละที่จบไม่ลงถูกจบยังไม่ลงนะเขาบอกอานาจไงจบยากอ่ะอํานาจเนี่ยจบลงจบลงไหมจบลงลงเพรมันยังไม่ถึงจะเวลาท้งนั้นมาดูเรามาไล่เป็นลายปอดีกว่าสามปอจบยังไงมาไล่เป็นลายปอปอแรกปอแรกปแรกคือปอปอมพี่ใหญ่ปอหนึ่งพี่ใหญ่หากพระรามวิชารัตน จะร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ถูกกดดันจากแกนนําในปอป้อมเองในนางพลังประชารัฐเองให้พ้นจากตําแหน่งหัวหน้ามีอย่างเดียวนะถ้าคุณจะกดดันปอป้อมได้นะมันมีอย่างเดียวเท่านั้นครับคือคุณต้องมาคุยกับปอป้อมตัวต่อตัวและเอาตัวจริงเสียงจริงมาคุยกันก็อยอมใครมาคุยและอาจจะเป็นคนที่ปอสี่ไงที่จะมาคุย เนี่ยพงไงป .4 สตอนนั้นคือต่ัปอสีเป็นการศึกษาปสมรุ่นเดิมถูกต้องมาจบป .4 สีป .4 ี้เอานะปอป้อมจำเป็นต้องลงจากจากพักหัวหน้าพักแล้วแต่เนี่ยจำเป็นต้องหาทายาทและโอกาสที่ทายาทเนี่ยปอนี่เนี่ยเพื่อที่จะเชื่อมอำนาจใหม่ไม่ให้เสือกัดปอป้อมนี่ไงเถึงต้องบอกว่าน่นอนผมถึงต้องบอกว่าต้องมาคุยกันตรงๆและตัวจริงด้วยแต่ขณะนี้ปอป้อมเนี่ยยังไม่คิดลงเพราะอะไรเพราะยังหวังไอ้นี่ย เกิดเดดล็อกทางการเมืองนะและก็มีโอกาสที่เลือกใครหลายครั้งหลายครั้งก็ไม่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 ได้เสียทีเด็ดล็อกสําคัญเนี่ยก็คือว่าสวไม่โหวตอันที่สองเผื่อถ้าเกิดเพื่อไทยเป็นแกนแล้วก้าวไกลไม่ร่วมด้วยเนี่ยเพื่อไทยเสียงไม่พอเสียงไม่พอต้องหาหาใครหาลุงหาลุงหาลุงและลุงเขาจะบึ้มขึ้นมาและสามารถจัดการในบางเรื่องที่ เพื่อไทยจัดการไม่ได้โอ้นั่นเลลุงก็เลยมีมีโอกาสอยู่มีโอกาสรอจังหวะังเสียงสวอยู่ที่มีบอกเ0อย่างน้อยเจอย่างน้อย78อะต่อไปปสองปปสองเนี่ยนะปปออนุพงศ์ประกาศยุติทางการเมืองอันนี้ชัดมากอันนี้ชัดมากชัดมากเล่้สภาพนะข่าวมันก็เลยไม่เป็นเป้าโจมตีแล้วคำถามเสียงนี้มีใครโจมตีปปอไหไม่มีเลยนะไม่มีเลยคำถามเมื่อลงแล้วเนี่ยเสือกัดไหมไม่กัดเพราะพาอมั่นใจในความเป็นเพื่อน กับคุณทักษิณเตรียมอะไรเตรียมรุ่นเรุ่นสิบเตรียมรุ่นสิบถ้าเกิดเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยมีอำนาจก็คงจะไม่มากัดเพราะฉะนั้นลงจากหลังเสียดูสบายกว่าดูสบายไม่แน่นะบางทีอาจให้คำปรึกษาเฉพาะหลังก็ได้แน่นอนอันนี้รู้ดีก็มันมีพี่โอจำได้ไหมตอนปฏิวัติคุณทักษิณเนี่ยการรัฐประหารปี2 5 4 9เกนี่ยแกนนำปฏิวัติสำคัญคือพี่ป๊อกนะใช่เน้่เขาบอกว่าปฏิวัติครั้งนั้นเสียของ ไม่ทําอะไรคุณสักสินเลยไม่พูดอะไรต่อเป็นว่าปสองก็จะเส้นทางแบบนี้ตุกันลังปสามล่ะปสามประยุปปแรกเนี่ยถ้ารอมีรัฐบาลใหม่ซึ่งไม่รู้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะก็ต้องถ้ามีได้ก็ต้องส่งมอบอำนาจส่งมอบอำนาจกันแล้วนะเราทสชอยากให้อยู่จนสุดท้ายใชาติเนี่เขาเรียกว่าเลตัางสมไอ้นี่คือ รอทสชคือพักรวมไทยสร้างชาติไม่อยากให้ลุงตู่ออกไปเลยเพราะถ้าลุงตู่ออกไปตัวพักเนี่ยมันไม่ถึงขนาดไม่อยากให้ออกเลยไม่อยากให้ออกขนาดที่มีเรื่องตั้งซ่อมแต่ถ้าเรื่องตั้งซ่อมแล้วได้มาอย่างเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะเพราะว่ารวมไทยสร้างชาติไม่มีจุดขายอื่นนะนอกเหนือจากนอกจากลุงตู่นะแต่ถ้าไปแล้วก็สมมติว่าไปแล้วยังไงก็มีโอกาสเป็นฝ่ายค้านมากกว่ารัฐบาลเออลุงกลับบ้านเหอะ ถ้าไม่มีลุงผมว่าจะได้เป็นรัฐบาลใช่ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกคนสามหกที่ได้อย่างน้อยนะสี่เก้าอี้สามยี่สี่นะสี่เก้าอี้นะแปดสี่สามสองนะมนเอาแปดหันเหรอสี่เก้าอี้นะต้องเก้าแล้วแหละต้องเก้าแล้วต้องเก้าหันแล้วรวมไทยทั้งชาติไม่อยากให้ลุงตู่รีบวางมืออืและถ้ากรณีของเก้าไกลเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลยืดเยื้อยาวนานรักษาการยาวไหมยาวโอ้โหวันรีบสรุปทำไมล่ะรักษาการยาวรักษาการยาวเนี่ย การที่ไปวางมือก่อนเนี่ยเดี๋ยวคดีการตอนนี้สั่งการไม่ก็ได้ยิ่งไม่ได้เลยและนี่ต้ารักษาการถึงสิงหากันยาแต่งตั้งยกย้ายไหมแต่งตั้งยกย้ายโอ้โหแม้ว่าจะต้องขอกกตก่อนก็ตามก็ทําได้ครับทําได้ไหมทำได้โอ้โหนี่ควบหน้าหลังไอตํารวจบตบเอ่อตํารวจตํารวจไม่ใช่บตบตองลองเดี๋ยวรับรองบตบนี่หาเสือตบบเยอะเลยนะอีกกี่คนเออผบเนี่ยเกษียณพรุ่เลย รุดเลยตำรวจฐานบกฐานเรือฐานอากาศหมดเลยสูงสุดสองสุดด้วยใช่โอ้โหประกาศกระทรวงด้วยไหมบบตรโอ้โหประกาศกระทรวงด้วยไหมประกาศกระทรวงเท่าไหร่ยังยังยังประกาศกระทรวงอีกสองปีเหรออ่าหูไรเพลินงานรักษาการยาวนานสุดย่อมเป็นประโยชน์เป็นโอ้ก็มาคิดทีว่าลงหลังเสือแล้วเป็นยังไงใช่ พี่วีคุณเข้าใจหรือยังว่าทาไมรอทสชถึงอยากให้ลุงตู่อยู่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเพราะนั้นถ้าเกิดเรามีการแต่งตั้งโยกย้ายแล้วก็กัดลงหลังเสือก็ดูดีขึ้นหน่อยนะร้อนตอนนี้เหลือสองปอเนี่ยที่ยังไม่ชัดเจนถ้าเทียบกับปอพอกเนี่ยสองปอก็ห่อส้มหล่นอยู่นี่เขาหลองี้ตอนนี้สองปอวิตกยินอยู่เรื่องหนึ่งคือตอนเนี้ตกลงก้าวไกลที่ยกไอหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยเจ้าจริงไหมเออนะ ตกลงคุณจะเอาจริงไหมหนึ่งสคือเช็คบินใช่ไหม <c oughs> ใช่เนี่ยถึงต้องทําตอนนี้ตกลงเอาจริงหรือว่าแย่เล่น <c oughs> ถ้าเอาจริงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่เอาจริง โอเคลงจาก<อ>ลังเสียค่อยว่ากันแต่ถ้าเอาจริงเนี่ยนะแล้วก็เขาส้มหล่นเนี่ยคือสูตรส้มหล่นสูตรนี้เขาครับเออไ,ไม่จับมือก้าวไกลสูตร<อ>ส้มหล่นของสองปอถ้าม,มีโอกาสนะนคือจับมือกบบนี้<อ>นี่แบบนี้แบบนี้ทางนี้อรอลุ้นทุกวันอันนี้ทางนี้ก็อรอลุ้นทุกวัน <laughs> มีส่งคนไปดูแลทุกวันรอกันทุกวันนี่หนูเนี่ด้วยหรอใช่สวด้วยเขามีสวพันธุ์ึเออพึ่งเลยเออถ้าไม่ใช่ก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยพรรคพวกนี้มีโอกาสถูก เขาฉะนั้นต้องดูว่าสุดท้ายแล้วความฝันหรือว่าการลงจากหลังเสือของแบบสามปอเนี่ยสุดท้ายจะลงอย่างไรนะการลงแบบเสือไม่กัดเนี่ยยากนะกการขึ้นส่วนหนาจยากแล้วแต่การลงส่วนหน้านี้ยากกว่าบรา้อนั้นเราต้องดูกันยาวๆสุดท้ายแล้วเนี่ยสามปอสุดท้ายแล้วจะลงอย่างไรหลังจากที่ครองอํานาจมายาวนาน9ปีเต็มๆนะครับนี่คือเนชั่นสุดสัปดาห์กับ,บกสามปอสองนี้นะครับสวัสดีครับ